ประชากรที่เขาใช้ถนนเส้นนี้เป็นเส้นเลือดของเกาะใหญ่นะครับ เรามีความเดือดร้อนมากถนนเนี่ยถนนเราไม่สามารถไม่สามารถรถสวนกันได้ เพราะว่ารถบัสจะสวนไม่ได้แล้ว
หลักๆที่ ต้องการที่จะแก้ไขนะครับ ถ้าได้รับการแก้ไขก็จะ ก็จะประชาชนในพื้นที่อำเภอกระแสสินธุ์ก็จะ ความเป็นอยู่ก็จะดีขึ้นนะครับ ก็ไหลย้อนกลับมาในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งบริเวณถนนสายท่าธุระถนนด้วนนะครับน้ำก็ย้อนกลับเข้ามาท่วม
และท่านถัดมาค่ะท่านเก
ส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นน้องประชาชน ขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ว่าเคลื่อนที่ ร่วมกับโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จังหวัดสงขลา ได้จัดทำโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ หน่วยร่วมกับส่วนราชการหน่วยงานทั้งภาครัฐ
งานผมคิดว่า ผมจะใช้เวลาไม่มากนักเนื่องจากในคำกล่าวนี้ก็ใกล้เคียงกับที่ท่านจังหวัดได้พูดไว้ที่ของอำเภอกระแสสินธุ์วันนี้นะครับ ในปีงบประมาณ คำแนะนำในเรื่องของการประกอบอาชีพเรื่องของการ ดำรง ชีวิตในบางประการก็ต้องค่อยๆขยับค่อยๆเริ่ม แต่ต้องทำ จะทำว่า
คนที่สี่ค่ะเด็กชายกฤตนันท์ปาทับ คนศึกษาทั้งสิบทุนนะคะจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสงขลาค่ะ เชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการได้เลยนะคะ
นี้ด้วยกล้องกาจะ จะเห็นไหมเนี่ยมันถ่ายแล้วเห็นไหม
ค่ะและ ท่านปลัดจังหวัดสงขลานะคะท่านผเวศเพชรนุ้ยนะคะและท่านนายอำเภอ
ของจังหวัดสงขลานะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านและหน่วยงานต่างๆนะคะที่มาออกบูธให้บริการประชาชนในวันนี้ค่ะก็ต้อง
ของหน่วยงานไหนเนี่ย
พันธสถานหญิงค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
แกชอบเดินหลังเพราะว่ารู้เลย
มีของ
จากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสงขลาค่ะ